ตอนนี้เรากำลังเดินทางจากสกลนครไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จะไปตกปลาที่เขื่อนลำปาวครับผม
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเขื่อนลำปาวแล้วนะครับ
On my mind
แถวนี้ก็จะเรียกว่าแหลมโนนวิเศษนะครับ
getting together.
ข้างหน้าก็จะเป็นหรือว่าหมายสาลาแดงครับผม
I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever.
พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มตั้งแผงขายของนะครับ
We found
สงกรานต์นะครับจะมีครั้งนะครับ จุดนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ สงกรานต์ก็จะเต็มร้านขายของก็เริ่มทยอยมาแล้วครับผม
I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers.
วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม นะครับ เมษายนครับผม วัน
My skin,
สงกรานต์ครับผม
this feeling take me over. The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good.
ปลาคือขึ้นดีอยู่
You're all I ever wanted.
ใกล้ๆนี่
Gotta tell ya, I gotta tell ya.
เหมือนกับย้ายห้องนะครับ ห้องเต็มลำเรือ
Yeah. So come on over, come on over. I wanna touch, Kiss you.
ถึงว่า
You make me feel
เรือนี้ครับ
ไปแล้วครับ
ไตหนึ่งไปแล้วนะครับ
ปล่อยได้ทีมแล้ว
<laughs>
<laughs> เจอกันอีกทีวันที่สิบห้าเลย
เบอร์โทรไตหนึ่งทิ้งเบอร์โทรหน่อย
ศูนย์เก้าสองครับสองแปดสอง
ศูนย์เก้าสอง สองแปดสอง
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์
ห้าเก้าหนึ่งศูนย์ไตหนึ่งครับโอเคครับผม ไตหนึ่งกลับแล้วนะครับ ของไตหนึ่งก็จะมีแพฟ้าแพเขียว แล้วก็แพม่วงครับผม สีแดงก็จะเป็นแพบิ๊กเอ็มครับผม เราจะอยู่นี่สองวันสองคืนนะครับประมาณนี้ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องน้าทีม Channel นะครับวันนี้ก็มีโอกาสพามาตกปลายังหมาย เขื่อนลำปาวนะครับวันนี้เราอยู่ที่แพเหลืองไตเหน่งนะครับเขื่อนลำปาว ก็ สงกรานต์ครับผมวันนี้ก็เป็น เราจะมาอยู่สองวันสองคืนนะครับจะออกวันที่สิบห้าเช้านะครับ เข้าวันนี้ก็ สิบสามครับผม สิบสามเมษายนนะครับวันสงกรานต์ก็ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะครับมาตกปลาแทนครับผม อันนี้ก็มากันสามคนครับพี่ชายพี่สะใภ้นะครับ เป็นพี่ชายน้ำเปียวครับผมก็ขายอุปกรณ์ตกปลานะครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจให้สำหรับใครต้องการพวกอุปกรณ์ตกปลาคันเบ็ด รอกมีทุกอย่างนะครับก็จะประมาณนี้ พี่สะใภ้ก็กำลังเก็บของครับผม ครับผม มากันสามคนครับผม วันนี้ผมก็จะลงเบ็ดทั้งหมดหกคันนะครับคันเก้าฟุตพี่ชายก็จะลงสิบฟุตนะครับพี่ชายก็ลงประมาณเกือบสิบคันครับผม แล้วก็พี่สะใภ้นะครับ พี่ชายใช้เป็นรอกเบสนะครับผมใช้ รอกวันนี้เอาเชียน่ามาครับผมคันเก้าฟุตสายอินไทลีนสิบห้าปอนด์ตะกั่วสามสิบกรัมน้ำ ก็น้ำระดับน้ำก็อยู่ราวๆประมาณสามเมตรนะครับแต่ลมค่อนข้างที่จะแรงครับผม คันเวทสิบยี่สิบนะครับ เป็นคันของ Sundance X นะครับค่ายอาชิโน่ครับผมรอกเบอร์สี่พันนะครับ ค่าบริการนะครับค่าแพก็จะอยู่ที่ หนึ่งวันหนึ่งคืนนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทนะครับ กลางวันสี่ร้อยกลางคืนสามร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับใครอยากมาเบอร์โทรก็ตามที่ไตหนึ่งให้ครับผม จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผมสำหรับเหยื่อนะครับวันนี้ใช้เป็นลำบ่มผลไม้รวมนะครับที่เราเคยทำคลิปลงไปนะครับก็ตอนผสมก็ไม่ได้ผสมให้ดูนะครับเพราะว่า เขาเปิดเครื่องเสียงครับผมก็เรื่องลิขสิทธิ์ครับผม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์วิธีทำไว้ให้ครับผมโอเคครับผม ก็ ลำบ่มผลไม้รวมนะครับ ผมเกี่ยวเป็นเม็ดโฟมนะครับ ใช้ตะกร้อสองเซนถึงสองเซนครึ่งนะครับ ส่วนพี่ชายเกี่ยวเป็นมันหมูน้ำแดงนะครับ อ้าวกินอีกแล้วนะ นี่ อีกแล้ว กินขึ้นมาได้ลงน้ำอยู่
สุดยอดเลย ซูเปอร์มาเอง
งามเยอะล่ะ ไปการรู้จะไม่เป็นไร
ลงเบ็ดยังไม่เสร็จนะครับ กินแล้วต่อ
ออกมาแล้ว
ปะโถ
มาแล้วปลาทู
อะไร ประตู
ได้สอง
ประตูครับผม อ่ะเนี่ย กันในห้อง อะไร เอาข้างในขึ้น
ฮะ
มาแล้ว ได้ลุ้นแล้วค่ะ ตื้อนะตัวนี้
ย้อนซ้ายหน่อย
พยายามต้อง
ปลาตะเพียนเอ้ยปลานิล
ปัดกระดำ
ฮะ
กระดำ
ไปจำบ้านเขาอ่ะ นั่น
สายอยู่ที่ประมาณเจ็ดแปดขีดบอลนี้นะครับกระดำครับผม
นี่เออมาไหนสายเขียวนี่คือ ข้ามไปหมู่ไปเบิดสิ
ยัง
ปลายัง
ฮะ
สายเขียวยังข้ามมาฝั่งนี่เบิดเหรอ เอ้าคือบ่มีป่า จริง โอ้แต่ของคุณเนาะ โอ้
บ่เบิ่งกูเลียวเห็นแต่โดนแล้วตายขึ้นมานี่หรอวะ
เอา คือบ่บอกจ้ะ
ฮะ กูรู้ว่ามึงตีแถวนี้เนี่ยลมพัดมา
ตีไปสั่งตีอยู่นี่ ไม่ได้เป็นปลาน้อยเลย
หลุดไปทั้งหมดเลยปะ
บรุษแล้วมันเข้าสายทุน
กับข้าวเสร็จแล้วไหน
มันทิ้งไปเต็กละทิ้งทิ้ง
ฮะ
ทิ้งไปเต็กละ
ปล่อยมันออกไปเรื่อย มันมาไป
ทิ้งไปเต็กเลยนี่
หืม
ไปเต็กเลย
เออปล่อยมันออกจากคุณก่อน
โอ้โห
อยู่มาหรือเปล่า อยู่อยู่ป่ะ
อยู่แล้ว ติดตามมึงอยู่
มาปะ
โบมาว่าติดตามมึงอยู่
จะไปใส่ทุกที่ลงแอวปะ ถ้าไปไงกูลงไป
วันใหญ่เบิ่งเบิ่งใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งคันนี่ เบิ่งคันน่ะ
มันอยู่อยู่ปะ
อยู่น่ะเนาะ
ใช้ซูซีอยู่ใส่
หึชูชีพ ไปแล้ว หาใหญ่หรือเปล่า
ง่ายง่าย บัวน้อยก็แล้วตอนนี้นะมีสามสี่โลขึ้นเลย เอารุดรุดรุดจากเบ็ดยังนี่
รุดแล้ว
โอ้
เบ็ดคลองอยู่แล้วค่อยไปปลดใหม่ ปลดออกมาแล้วเนาะ เขาบลงไปเอาก็บ่ได้
ยังรุดไป
เพราะว่าเบ็ดมันเกาะอยู่ปลายเลย อยู่ถึงเบ็ดเกาะเชือกอยู่มองติดขวดอ่ะ จุ่มลงอีก
หักเลยพี่
โอ้
โลสี่โลเนี่ยตัวนี้
เอาไปโซ่กล้องเนี่ยนะ
ครับ วันนี้ลงทุนมากเลยตัวนี้ ติดอยู่ทุน
เดี๋ยวลงไปเอาทำไมมาก่อน กลางคืนปรากฏนะครับ หัวค่ำครับผม กดเหลืองนะครับ ยอดครับผม กายมาครับผม ปิดคิวนะครับตะกร้อนะครับน่าจะเข้ามาโฉบปลาเล็กนะครับ กินกลางคืนนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วครับผม เพื่อจะเอาขึ้นได้ครับผมกล้องก็ไม่ได้เปิด จนได้ครับผมเมื่อคืนผลประกอบการนะครับคืนก็ได้ปรากฏมาสามแต้มนะครับ แล้วก็ได้ตองไก่มาตัวหนึ่งครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกปลากระมังนะครับ ก็ วันแรกก็ได้กระดำหนึ่งตัว วันที่สองว่าเราจะเจอปลาอะไรที่ ใหญ่ๆหรือเปล่าก็ต้องคอยลุ้นกันต่อไปครับผมเจ๊ผม เดี๋ยวปิดกล้องหลบฝนก่อนเดี๋ยวฝนฝนฝนมันถึงใกล้จะถึงเราแล้วครับผม ฝนตกแรงเลยครับผม กินข้าวต้มตอนเช้า พายุเข้านะครับฝนไม่น่าจะน่าจะอีกหลายชั่วโมงนะครับ ก็ตกตั้งแต่หกโมงกว่าๆนะครับตอนนี้ก็แปดโมงเกือบถึงเก้าโมงยังไม่หยุดนะครับ เราก็จะพักก่อนนะครับผม ฝนเพิ่งหยุดนะครับตอนนี้ก็น่าจะอยู่เวลา
โอ้ บัวได้
เวลาก็เกือบเกือบเที่ยงแล้วครับผม ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับพายุเข้าครับผม
เนาะสีถ่ายนั่นเหรอ อ๋อ ไอเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
ทางไหนทางไหน
เอาละไทยทักไทยทัก หลังไหนล่ะ
อันนี้แอดแอดอยู่คันไหนล่ะ
มาอีกแล้ว
แม่นบ่ล่ะ อีกคันนี้บ่ หลายคันหลายจะจำบ่ได้ เห็นปะ
ได้ได้ช็อตอยู่หรอปะ
ฮะใช่ไหม
ใช่ กินลอกเบสนะครับ ยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร แต่ถ้าลอกลั่นก็คิดว่าน่าจะเป็นกาดำนะครับ เข้ามาใกล้ก็ไม่ได้ตั้งง่ายหรอก ปลาจะเข้ามุมทุ่นนะครับ มุมฝั่งนี้จะบอดนะครับถ้าเกิดใครมาก็ให้ตีทุ่นนี้นะครับ ทุ่นซ้ายนะครับ เห็นปะเห็นไป
มาอะไรวะ
เห็นปะ โอ้กระดำ
กล้องเลยโอ้ย ที่นั้นเอาย้ายไป
เอาไว้ครับ
อืม มาแบบง่าย
ง่ายเลย
ๆนะ
ไกล เรื่อง
อันนี้ก็จะเป็นแต้มที่ห้าครับผม ประมาณนี้ครับผมกระดำ ทำได้แบบ ว่ามันว่าเหมือน
ไม่ยอมเลยมันไหน
โอ้ย อยู่ในมือคนเนี่ย ตัวไหนตัวดำอยู่วะ
เกี่ยวมั้ง เกี่ยวแล้วงานก่อน เกี่ยวว่ะ เออเห็นปะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวขวาขวาขวา
นี่นะ
เออ ขวาเออแม่นแม่นแม่น เพชรปูนต้องห่างนะครับ อืม มาแล้วผม
เราก็ติดแล้วนะ
มันสิบพันละขึ้นบ่
เนาะ
อืมใช่
นี่ละ
ได้แล้ว มาแล้วผม
ลาก
ถ้าดึงแบบนี้มีแต่กาดำนะครับกาดำอยู่อยู่แหลมเดียวนี่ครับ
ร้อย
ยังมาเลย
จะดูบ่นี่กาดำ ปลานิล ปลานิลครับผมตัวนี้ มองเห็นแล้วครับผม
วานวันวัน โอ้คนนี้ไง วางโน้นละใหญ่อะไร ฮอดโล
โอ้มาแล้วปลานิลมาแล้ว
ตัวแรก
ครบเซตเลย
โอ้ยปลานิลตัวแรก
กำลังกินข้าวแล้วมา
โอ้ยรุดผู้ดีเสือโอ้ยังยัง
ยังว่าบ้าเลย
ก็เป็นปลานิลตัวแรกครับผมตัวนี้ก็อยู่ไซส์ประมาณเจ็ดขีดประ
โอ้ เออฮอดโอ้
มาณเจ็ดเจ็ดแปดครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ผม เหยื่อของเราก็เป็นถังใหญ่นะครับ ไม่ใช่ถังเล็กนะครับ อันนี้ เหลือเหลือครึ่งถังนะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้ ก็จะมีทางขนม อันนี้ก็จะเป็น เยมโรครับผม ไผ่เขียวแล้วก็ขนมปังขาวนะครับผมลำ แล้วก็ ลำบ่มครับผมลำบ่มผลไม้รวมประมาณนี้นะครับเหยื่อ ปลาน้อยกินน้ำข่อย กลางวันก็จะเป็นพวกสายขาวนะครับที่เข้า ปะทูปะทู ตะเพียน
อืม
ก็ส่วนมากปลาจะเข้าตอนเช้านะครับแล้วก็กลางคืนไซส์จะสวยนะครับ เที่ยงเที่ยงจะไม่ค่อยแตะนะครับผมตอนนี้ก็เย็นแล้วครับผมก็ เราจะกลับตอนเช้านะครับเรามาสองวันสองคืนครับผมก็ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีม Channel ด้วยนะครับ ฮะ นั่งเบิ่งเขาเล่นสงกรานต์ โว้บ่ อันนี้เอสเอสไปโอ้เนาะลากแซ่บ โอ้กำลังก็จะอยู่ประมาณไซส์นี้นะครับ กลางวันเช้าก็ กลางคืนจะไซส์นี้เยอะนะครับ อันนี้ช่วงประมาณเกือบห้าโมงเย็นครับผม จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับผม เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะครับ เราอยู่ที่แพไตเหน่งนะครับ ไตเหน่งมีอยู่สี่แพนะครับ เราอยู่แพเหลือง ก็จะมี ฟ้าเขียวและก็ม่วงครับผม อันนี้เป็นบิ๊กเอ็มครับผม สะพานเทพสุดานะครับ โซนนั้นจะเป็นเขาเล่นสงกรานต์นะครับ ทุกปีนะครับ หมายศาลาแดงครับผม สะพานเทพสุดา บรรยากาศยามเย็นครับผม พี่ชายครับผม นาเปียว พี่ชายแท้ๆนะครับ วันนี้ก็มากับ พี่ชายพี่สะใภ้ครับผม เราจะค้างคืนนี้พรุ่งนี้เช้ากลับนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าตุนปลาใหญ่ได้เยอะพอสมควรครับผม เอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากครับผม เปิดกล้องพอดี ได้คนละตัวแล้วครับเย็นนี้ กดเหลืองครับผม ออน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  ออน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  เนี่ยผม
เฮ้ยก็ล่อลากน้ำบ่อนไง อยู่ใกล้ๆนี่ปะ มันรุดดอก อย่าบอกได้ให้ตัก โอ้ใหญ่อยู่ตัวนี้ ฮะ หรือมันกินเอเนี่ยอิ่มบ่ หรือมันกินเนี่ยอิ่มบ่
ปลากดครับผม มันหมูนะครับตัวนี้ ผม ปลากด ตัวนี้ก็ไซส์สวยขึ้นมาครับผม
The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together.
ขมังครับผม ปลากดก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับปลากดเหลืองครับผม หัวค่ำนี้น่าจะเป็นแต้มที่ห้าแล้วนะครับปลาถ้าปลาอื่นไม่เข้าปลากดจะเข้านะครับ ถ้าเกิดวันไหนปลากดกินดีปลาอื่นจะไม่ค่อยกินนะครับก็จะประมาณนี้แต่เนื้อปลากดอร่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วครับครบกำหนดสองวันสองคืนครับตอนนี้ก็ตีรอไต่มารับนะครับ ปลาก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเหยื่อลำบ่มผลไม้รวมนะครับ เหยื่อชุดนี้ตัวลำบ่มทำมาก็น่าจะ สองเดือนกว่าแล้วนะครับยังใช้ไม่หมดก็มาหมดอยู่ที่เขื่อนลำปาวนะครับ ตัวแต่งก็ ใช้เน้นไปทางกลิ่นหอมนะครับ จะเหยื่ออะไรก็กินนะครับขอให้เหยื่อเป็นเหยื่อหอมๆนะครับถ้าเกิดตกสายขาวก็จะตกง่ายกว่าพวกปลานิลนะครับ สำหรับปลากดก็จะเข้า หัวค่ำนะครับและถึงกลางคืนนะครับ ปลากดเหลืองแต่เยอะอยู่นะครับแต่ตัวไซส์ก็ ไม่ค่อยใหญ่เหมือนเขื่อนอื่นนะครับ ปลากระดำก็ เยอะพอสมควรครับผมที่เหลือก็จะเป็นพวกสายขาวพวก ปลากระมังตะเพียนนะครับ ปลาสร้อยประมาณนี้ครับผม สำหรับใครอยากมาก็เบอร์โทรอยู่ตรง ต้นคลิปนะครับที่ไตเน่ง ให้ไว้ครับผมหรือตรงคอมเมนต์แรกเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไตไปให้นะครับ สำหรับค่าบริการนะครับกะกลางวันอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับกลางคืนสามร้อยบาท ก็ ทั้งวันทั้งคืนก็ประมาณเจ็ดร้อยบาทครับผมประมาณนี้ มีอยู่สี่แพแต่ราคาไม่เท่ากันนะครับแพเหลืองที่เรามาขึ้นจะราคาถูกที่สุดนะครับ โอเคครับผมก็ไปดูผลงานรวมพร้อมๆกันว่าได้เยอะได้น้อยเพียงไรครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องน้าทีมChannel นะครับ วันนี้ก็มากัน สามคนนะครับพี่ชายแท้ๆนะครับ เปียวฟิชชิ่งครับผมก็ ขายอุปกรณ์ตกปลารอกตกปลา พวกคันเบ็ดมีหมดนะครับรอกมือหนึ่งมือสองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้นะครับ สำหรับใครสนใจอยากได้รอกมือหนึ่งมือสองได้หมดครับผม ก็มาสามคนครับพี่สะใภ้ด้วยครับผมเดี๋ยวผมไปดูผลงานรวมพร้อมๆกันเลยครับผมอยู่นี้ก็สองกระชังนะครับอีกกระชังหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวจะมารวมยอดครับผม แกะมาเลยตรงตัวนะ กาดำได้อยู่ หนึ่ง ห้านี่เนาะ กาดำได้ห้าตัวนะครับแล้วก็จะมีปลากายนะครับ นี่ผมปลา ปลากายใหญ่ครับผม ปลานินโบ้ได้สองหางนะครับ กระสูบ สายขาว สามกระชังนะครับ อันนี้คือผลงาน สองวัน สองวันสองคืนนะครับ ปรากฏแต่ว่าคะกันไปนะครับส่งผลงาน เขื่อนลำปาวนะครับสะพานเทพสุดาครับผม ปรากฏก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สามหกเจ็ดแปดเก้าปรากฏสิบตัวนะครับ ปรากฏเหลือง สิบตัวแล้วก็ ปลากระสูบ ปลาตะเพียนนะครับตะเพียนอยู่ตามมันก็เยอะอยู่นะครับ นินโบได้มาสองหางครับนินโบตายไปตัวหนึ่ง ปลากาหรือว่าปลากาดำนะครับ เราได้มาห้าหางนะครับแอบโดดออกกระชังไปตัวลืมรัดปากกระชังครับผม ปลากายได้มาตัวหนึ่งครับผมปลากายตัวนี้ปิดคิ้วกินเม็ดโฟมนะครับตัวนี้น้าทีมเป็นคนได้นะครับปลากายตัวนี้
โอ้ผมแกอย่าดิ้นเถอะวะปลาก็ได้ ผักตั้งผักตั้ง
สำหรับคลิปนี้ก็เวลาหมดหมดเวลานะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ผม และพี่ชายพี่สะใภ้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เดี๋ยวจะรีบกลับไปสกลนครนะครับ เอามีออเดอร์ปลากระมังเข้ามาเยอะครับผมรอบนี้ น่าจะเอาไปขายหมดเลยครับผม ที่เหลือก็แบ่งไว้กินครับผม